ฮัลโหล ฮัลโหลดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพีร พันธ์สวัสดีครับสวัสดีธีรพัฒน์ครับสวัสดีคุณพีรพัฒน์สวัสดีค่ะ ยังไม่เห็นตัว ฮัลโหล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  มาอุ๊ยเอ้า <gasps> กูดพี่บิ๊กสวัสดีทุกคนมาละฮะสวัสดีค่ะคุณพิษณุสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยครับ สวัสดีทุกๆคนเลยจ้า ไม่ได้ดูหลายวันโอ้จริงดิ เมื่อวานเขาก็มานะ เขาก็มาทุกๆวันเลย เขาก็มาทุกๆวันเลย แต่วันนี้มาสะสารฉายหน่อยเพราะว่ารถติดมาก รถติดมากออกไปกินข้าวกลับมาคือรถติดแบบติดมากมากเกินไปนะคะปามูสวัสดีค่ะ Stay to my name stay to my name ว้า hello มิสเตอร์ เนงลินเนงลินสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่หมอสวัสดีค่ะณธนวัฒน์สวัสดีค่ะป่านุสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีไทเกอร์ อะไรนะ วุฒิสวัสดีค่ะ น่ารักจัง น่ารักต้องน่ารักสิต้องน่ารักสิ ต้องน่ารักสิเออ ต้องน่ารักสิต้องน่ารักสิ น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มสักนิดส่งสิกให้สักหน่อยเป็นไซน์ for English เอามีแต้มบนเรานี่เธอมาหรือยัง อะไรวะ ภาษาอะไรวะเนี่ย นี่กระโปรงไม่ได้เป้าไม่ค่อยมีแบงค์พันมีแต่ไอ้นั่นเพราะคุณไม่ได้เหมือนกัน เพลงอะไร เพลงอะไรอ่ะ เพลงรถคุณนะเพลงเนี้ยไมโครโฟนไมโครโฟนไมโครโฟนไปดูพี่หมอ stream หลายเดือนแล้ว โอ้โห หลายเดือนเลยเหรอ ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมาถึงหลายเดือนอะ หายไปทำอะไรมา หลายเดือนขนาดนั้นคือหายไปทำอะไรมา หายไปไปไหนมา หายไปไหนมา บ้าแล้ว หายไปขนาดนั้นเลย หายไปไหนมา อยากจะตี อยากจะตีจริงๆ ตีสักร้อยล้านที ตีเด็ด ตีเด็ดตีเด็ด เย้ Hello hello thanks yeah.
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
Snow cone chili, get it free like Willie. In the jeans like Billy, you be popping like a willy.
Oh. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses.
Oh. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat.
Three.
Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
这里这这里
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
这 里这里。
I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone. You're the only touch, yeah, to get me melting. He's a favorite, I always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no. Get it, flip it, scoop it, do it like that, ah, yeah, yeah. Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah. Looks so good, yeah, looks so sweet.
So free.
Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream.
Dream.
Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet.
You love so free.
Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream.
Ice cream.
You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
这里，
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
这 里，这里，这里。
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
อุ้ ยขอบคุณห้าสิบดวงค่ะ พี่ตะกีด
Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 미친 듯한 속도 in my
ขอบคุณห้าสิบดวงดาวนะคะ
มาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดแตะนั้นแตะนี้แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดก็ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะสดก็ระวังที่ตูดแตะหัวแตะไหล่แตะตูดแต่ละยังมาลูบโดนแน่ไอ้ตูด
โดนแน่ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณห้าสิบดวงพี่จักริดนะคะ หมอเล่นคับจีกี่ปีแล้ว ประมาณซีซั่นที่สอง
life 너무 빨 라 너 는 되게 원한 다면 그냥.
ประมาณซีซั่นที่สองซีซั่นที่สามค่ะประมาณ